สวัสดีครับมาดูไอเดียเรื่องของการทำ scoreboard นะครับสำหรับการถ่ายทอดสดงานกีฬานะครับที่เป็นลักษณะของการจัดการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นะครับที่เป็นกีฬาแบบนับแต้มนับคะแนนไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเซปักตะกร้อนะครับเทเบิลเทนนิสวอลเลย์บอลนะครับซึ่งกระบวนการตรงนี้เนี่ยก็จะใช้นะครับโปรแกรมในการ control นะครับเพื่อเชื่อมกับระบบโปรแกรมถ่ายทอดสดอย่าง โอ บี เอส นะครับซึ่งจะได้มีการนำไปใช้งานในการแข่งขันบาสเกตบอลเทศบาลนครขอนแก่นนะครับที่จะจัดขึ้นในวันระหว่างวันที่ สองถึงสิบเอ็ด ต้นเดือนหน้านะครับเป็นครั้งที่ สิบห้า แล้วนะครับ ซึ่งนะครับฟีเจอร์ของฟังก์ชัน Scoreboard ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Unique นะครับเป็น เอ่อ เป็น Universal Scoreboard เลยนะครับก็คือแสดงผลได้ทุกประเภทกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็นประเภทกีฬาที่มีการนับคะแนนนับแต้มที่มีการหยุดเวลามีการดู ทีมเสิร์ฟนะครับก็จะมีฟังก์ชันฟีเจอร์ให้เรากดนะครับด้านล่างจะเป็นตัวควบคุม ปุ่มทั้งหมดนะครับอย่างเช่นนะครับในเคสนี้เราจะถ่ายบาสเกตบอลใช่ไหมครับเราก็จะมีเวลาในการแข่งขันนะครับซึ่ง บาสเกตบอลจะต่างกับ กีฬาประเภทอื่นๆอยู่นะครับ ซึ่งนะครับจะมีการจับ วินาทีการบุกนะครับยี่สิบสี่ วินาทีนะครับสำหรับการแข่งขันปกติถ้าเป็นรุ่นเยาวชนอาจจะมีเวลาที่เปลี่ยนไปนะครับแต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราปรับ แต่งค่ากันดูได้นะครับซึ่งทุกครั้งที่มีการบุกนะครับเรากดที่ปุ่มยี่สิบสี่วินาทีตรงนี้นะครับ นาทีก็จะเริ่มต้นนับใหม่นะครับโดยกลับไปที่เริ่มต้นที่นับที่ยี่สิบสี่วิกดปึ้งนะครับเปลี่ยนทีมบุกนะครับเราก็จะต้องบุกให้ทำคะแนนให้ได้ภายในยี่สิบ ยี่สิบสี่วินาที นะครับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับเช่นแก่นนครทีมนะครับมีการเซต ทีมขึ้นมาใหม่นะครับได้หนึ่งคะแนนนะครับทีมตรงนี้ก็จะบวกเข้ามาหนึ่งคะแนนนะครับซึ่งในทำนองเดียวกันกับตัว โอ บี เอส นะครับก็จะมีขึ้นสกอร์เป็นแก่นนครทีมอยู่ที่หนึ่งคะแนนตัวนี้นะครับ เวลาก็เช่นเดียวกันนะครับเราสามารถที่จะจับเวลาฟุตบอลสี่สิบห้านาที กดที่ปุ่ม start มันก็จะเริ่มต้นนับเวลาถอยหลังนะครับเวลาก็จะนับถอยหลังสี่สิบห้านาทีนะครับอันนี้ก็จะมีฟังก์ชันของคอมเมนต์นะครับด้านข้างนะครับให้คนดูรู้สึกสนุกกับการแข่งขันกีฬานี่ก็จะเป็นหน้าจอการถ่ายทอดสดนะครับ scoreboard ทำขึ้นมาให้เห็นเป็นแบบง่ายๆก่อนเพื่อทดสอบฟังก์ชันฟีเจอร์ของการถ่ายทอดสดว่ามันสามารถทำงานได้อย่างจริงจังนะครับย้อนกลับไปนะครับการแข่งขันเซปักตะกร้อหรือว่าวอลเลย์บอลที่จะต้องมีการระบุ ทีมเสิร์ฟนะครับก็จะมีปุ่ม ให้ทีม A เสิร์ฟ นะครับหรือว่าปิดการเสิร์ฟกรณีที่ กีฬาที่ไม่มีการ บอกทิศทางการเสิร์ฟนะครับการใช้งานก็คือเช่นนะครับทีม A ก็คือฝั่งซ้ายมือนะครับเสิร์ฟปุ๊บก็จะมีลูกศร นะครับสีแดงบอกทิศทางนะครับปรากฏนะครับสมมุติเปลี่ยนเสิร์ฟเป็นทุ่งสร้างทีมเสิร์ฟก็ย้ายกลับมานะครับ ปิดเปิดได้นะครับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะควบใช้คนในการควบคุมนะครับทั้งเวลาการแข่งขัน scoreboard ที่เกิดขึ้นนะครับ ปึ๊บปึ๊บนะครับลองกด สกอร์บอร์ดดูนะครับกดติดมือนะครับใช้งานได้อย่างดีเยี่ยม นี่คือโปรแกรมที่ใช้สำหรับการถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬานะครับใช้โปรแกรมเดียวลิงก์กับ โอ บี เอส นะครับสามารถเชื่อมโยงเข้ากับระบบถ่ายทอดสดที่มีอยู่แล้วให้สามารถทำงานได้อย่างถูกต้องแม่นยำถ่ายทอดสดขอนแก่นจ้างงาน สำหรับการแข่งขันกีฬาทุกประเภทโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า หก สอง แปด ศูนย์ ขอบคุณและสวัสดีครับ